สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ นี่กับน้องผู้ที่แต่งผลงานเพลงผาชนะได้ พี่น้องครับ เตรียมรอชมแช่เชียร์ครับ วันที่ 26 นี้
นับถอยหลังหามือ
หามือเอง
สุดท้าย
แล้วก็เชียร์ย้อนหยังเชียร์ย้อนว่าอ้ายกรรชัยสิแตกบ่แตกหยังแตกเงินแตกทอง
เสียทอง
แตกเงินแตกทองต้องเอาเงินแตกออกจากบัญชีไปซื้อทองให้อีหลาสิซื้อบาทหนึ่งหรือ2 บาทหรือ3 บาทขึ้นอยู่กับแฟนคลับ
ทองม้วนหรือทองแท้
FC ละแล้วได้ข่าวว่าน้องตันนำเสนอผลงานอีกหนึ่งเพลง เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
สั้นน้องสิขอเจ็บครับยังเขียนบ่แล้วดอกเขียนตอนแล้วแต่ท่อนฮุก
เอ้ ยแต่ว่าอยากฟังเกินเกินท่อนฮุก
เป็นท่อนฮุกเนาะ
เอา
ขออนุญาตอ่าน
อ่า
ผมจะเขียนแล้ว
อ่า
สั้นน้องสิขอเจ็บเองฮับเอาความฮักที่อายทำลายมันลงไป ถึงสิเจ็บหลายจนว่าใจมุนเป็นไง ก็อยู่ไปน้องก็มีแต่ช้ำบ่ต้องรู้ตนกันอายสิตั้งใจมีเขา ปล่อยน้องสาพี่ตามเวรตามกรรม ขอรับจบความเจ็บสิเย็บเอาใจที่ถึกย้ำสิแปรลมแปรตายไอ้กับบ่ต้องมาคืดดำเฮ็ดดีอำลำอำลำยังบ่พอบ่สันน้องขอเจ็บให้ก็ได้
นี่แค่ท่อนฮุกนะเนาะ
ครับท่อนฮุกครับเพิ่งเสร็จแค่ท่อนฮุกครับ
ปา
เครียดไปหลายมือเลย
บ่อีหลีเดี๋ยวถามก่อน
ครับ
เป็นหยังต้องแต่งท่อนฮุกก่อน
มันแล้วแต่เพลง <coughs> บางที feel มันหาท่อน A1 A2 บ่ได้พอเฮาหาบ่ได้เฮาต้องมาหาท่อนเด็ดก่อน แล้วค่อยไปเติมเอาทางหน้าทางหน้าแม่นครับ
ตั้ง พูดถึงว่า
มันเป็นเทคนิคของแต่ละคนแม่นครับ
มันเปิดแล้วแต่เพลงเฮาว่า
แล้วแต่ feel ตอนนั้นเฮามาอิหยังมาก่อน
เฮาเปิดท่อน B หรือท่อนฮุก
แม่นครับ
หรือว่าท่อน A ได้
แม่น
อยู่ที่จังหวะ
แม่นครับ
แล้วจังค่อยไปไล่เลี่ยงใหม่
แม่นตอนแรกเฮาคือการเขียนเพลงของผมก็คือตอนแรกก็คือหาท่อน A ก่อนนั่นแหละแต่ว่าคันมันบ่ได้ก็ต้องมาหาฮุกก่อน <laughs> แล้วค่อยไปเติมเอาทางหน้าครับ
หาฮุก โอ้นี่แหละอีกกรรมวิธีหนึ่งของนักแต่งเพลง
ว่า feel บางเทื่อคำที่มันขึ้นมาในหัวคือ มันเหมาะสำหรับการอยู่ท่อนฮุกก่อน
ครับ แล้ววันนี้พ่อจะถามเด้
ครับ
พ่อจะถามว่ากับผลงานเพลงผาชนะได้ที่เฮาแต่งไปนี่ภูมิใจเจ้าของบ่
ภูมิใจครับ เพราะว่าผมมันเป็นการขัดสนิมเจ้าของไหมครับ เพราะว่าผมตั้งแต่เป็นทหาร แล้วก็ปลดออกมาก็คือบ่ได้เขียนเพลงเลย เขียนอยู่เขียนแบบบ่ได้เขียนจริงจัง
แต่ว่าคือตอนนั้นนะที่พ่อไปสัมภาษณ์ตอนอยู่ไสวะอยู่สระแก้วเนาะ
ครับนั่นละมื้อแรกเลย
มือแรกที่พ่อสัมภาษณ์
ที่เฮ็ดให้คนฮู้
แล้วทั้งคนยังบ่ฮู้ว่าตันแต่งเพลงให้กับค่ายนั่น
ครับอยู่อารันมื้อนั้นจำได้เลย
พ่อเป็นคนสัมภาษณ์คนแรก
ครับ
แล้วเขาจังมาฮู้ว่าตันคือคนเขียนเพลง
ครับ
บัดนี้ จากประสบการณ์ที่ตันสะสมมา ก็บ่มีไผฮู้เลยว่าตันเขียนเพลงมาโดนแล้ว
ตั้งแต่อายุ 19
แม่น
19 19 20 ปีนี้ก็เข้าปีที่ 4
แม่น บัดนี้พ่อว่าตันอาจสิเบิ่งแล้ว พ่อก็เบิ่งแล้วคือกัน แต่พ่อนี่เบิ่งจนจบเพลงแล้วก็แถมเปิดฟังอีกต่างหาก
ครับ
เปิดฟังแบบมาสเตอร์
ครับ
พ่อว่าจั่งใดโตก็ดังว่ะ สุดบ่อยู่อีหลี
อยู่ที่
เพราะว่าอะไรรู้ไหม หนึ่ง ตั้งแต่อ้ายกรรชัยแกทำกระแสแล้ว กระแสที่แกทำโพสต์มาเรื่อยๆ มันมีกระแสเด้ เพลงผาชนะใด แล้วก็แกโพสต์ภาพ มีแต่ภาพสวยๆ นะ แล้วบัดนี้โพสต์ทีเซอร์ไตเติ้ลออกมาแค่ใกล้ก็ม่วนแล้ว
ได้มีโอกาสไปเบิ่งเบื้องหลังการทำ MV นะครับที่สตูดิโอของพี่เพียว
มื้อนั้นก็ มื้อนั้นก็ โอ้ เนาะ
ครับ
พ่อเบิ่งมาสเตอร์เต็มแล้วเด้ ขนลุกเลย
ครับ
แล้วก็ดูมาสเตอร์เต็มแล้ว
แต่ผมยังบ่ได้เบิ่งดอก ไปเบิ่งแค่ตอนนั้นเขาเจ้า
แล้วผมมองว่าผมน่ะได้ออกในมิวสิกวิดีโอมากกว่าบ่าวเอกอีก ครับ
เพราะว่าเป็นพระเอกพุ้นเด้นี่
บ่ บ่าวเอกเขาเป็นพระเอก แต่ผมน่ะเป็นตัวประกอบ แต่ตัวประกอบนี่ได้ออกมากกว่าบ่าวเอกอีก
เนี่ย พูดเนี่ยได้ออก
มากกว่า 2 วิ แต่ว่า
ดาราเลยเยอะ
อันนั้นเราแค่ให้แฟนคลับ FC ได้รอชม แต่ไอ้คำว่ารอฟังนี่ พ่อเชื่อว่าจั่งใดตันดังแท้แน่นอน กับบทเพลงนี่ที่ตันแต่งออกมา
แม่น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ้ายกรรชัยก็สิมาดังย้อนตันตอนเฒ่า อีหลี
ดังเฒ่าดี
บอกเลยว่าเพลงนี้เอาตรงๆ คือกดดันอยู่เด้ เพราะว่าผมหัวแต่กลับมาเขียน ห่างไปประมาณ 4-5 เดือนครับพี่น้อง
ครับ
บ่ได้เขียนเพลง แล้วก็มันเป็นกลอนลำแหม บ่แม่นเพลง
บ่แม่นเพลง แนวอินดี้
กลอนลำแหมครับ มันยากเด้
แล้วบัดนี้
คือมาต่อกัน
แม่น แม่นครับพ่อ มันบ่ได้แค่สองสามท่อนแล้วก็กลับมาหม่องเก่า คือมันไปเลยแหม
ได้ฟังมาสเตอร์เต็มไป
ฟังแล้ว ฟังแล้ว
เต็มๆ เลยใช่ไหม
เต็มๆ แล้ว
อยากเปิดให้ตันฟังอีกรอบ
ไม่ แต่มาสเตอร์ยัง แต่ว่าตอนนั้นอ่ะเป็นแค่ยังไม่มิกซ์ แล้วก็เป็น
อ้าว แค่ เดี๋ยวพ่อจบคลิปนี้พ่อจะไปเปิดมาสเตอร์เต็มๆ แบบมาสเตอร์ อันนี้ให้ตันฟังเลยกับเครื่องเสียง ให้ตันฟังเลยว่าดนตรีก็สุดยอด ดนตรีจากอาจารย์บุญหลงนี่ ผู้ยอดรวยก็ยอดรวยเถอะ ถ้ามาเจอผาชนะใดกับผู้ยอดรวยใส่กันเนี่ย โอ้ สงกรานต์เนี่ยม่วนตรึม
ระวังหน้าผาครับคู่
เขาเจ้าอยู่ใกล้กันตั๊ว อยู่คนละอำเภอ
อยู่คนละอำเภอซื่อ
มื้อนั้นไปห้องอัดที่ว่า
มื้อนั้นไปห้องอัดเด้อ
ใช่ไปอะ เสียงดนตรี
นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ขนลุกเลย เสี่ยบี้ขนลุกค่ะ
นี่
เสี่ยบี้ขนลุกค่ะ
ผมบอกเลยว่าถ้าผมขนลุกนี่ น้องตันเพลงนี้ดังแน่นอน ดังทั่วประเทศแน่นอน
สุดยอด
เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้หมู่อ้ายฟังนำ
เพลงนั้นยังบ่บอกว่าเพลงผู้ใด แต่ว่าทุกคนน่าสิเดาออกอยู่
แต่ตันบ่ทันได้บอก
ท่านได้บอกว่าผู้ใดสิร้อง
แม่น ผู้ใดสิเป็นเจ้าของเพลง
เจ้าของเพลง
แต่ว่าบทเพลงนี้ เพิ่นอยากฮ้องย้อนว่าผาชนะใดเด้ เพิ่นอยากได้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าผู้ใดเขียนเพลงผาชนะใด ก็มีคนไปบอกลาว บัดนี้ลาวก็มาบอกว่าให้เพิ่นแต่งให้ลาวแน่
เพิ่นอยากได้
เพราะเพิ่นอยากได้
เพิ่นอยากได้
เพราะว่า
อุบไว้ก่อนว่าเพิ่นนี่ผู้ใด
เพราะว่า
อุบไว้ก่อน
ที่ได้ฟังนั่นบ่ได้ฟังมาสเตอร์เด้ ได้ฟังเพลงไกด์ส่ำเด้
ครับ
ไกด์ใส่ดนตรีซื่อเด้ แล้วก็ดนตรีมันบ่แม่นเด้
แล้วก็คือที่ตอนไป
ตอนไปถ่าย MV
เพลงสด
ยัง เสียงสด เสียงสดแต่ไม่ใช่ดนตรีแท้ เป็นดนตรีไกด์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นดนตรีไกด์ แต่พอฟังดนตรีสดบวกกับเสียงร้องสด ป๊าด
ม่วนนี่สิพี่
พ่อขี่รถจากไสประมาณนั้น โอ้ นาเยีย
นาเยีย
ขี่รถจากนาเยียกลับมาสุรินทร์รัตนะ โอ้ เป็นเกือบชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะ
นั่งฟัง
วนไปวนมา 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 จนแบบ เฮ้ย
จนสิร้องได้เนาะ
บ่ จนเฮานั่งคิดว่า
ร้องหลายรอบเลย
จนเฮานั่งคิดว่า
ลาวสิมักท่อนที่สองอะ ทอดสายตาระวัง
เด้อวังเวอ
ลาวบอกว่าลาวมักท่อนนี้
ลาวมักท่อนนี้ บอกเลยว่าลาวมักท่อนนี้
แล้วก็อันนี้เด้ อาจารย์บุญหลงบอกว่า ให้เยินๆ แน่ เยินๆ ผาชนะใด นะ
ออกแขก
ออกแขกๆ แน่จักหน่อย บัดนี้ บอกได้เลยว่า เฮาฟังมาในรถเนาะ เฮาก็คิดถึงว่า โอ้ย ขนาดภูยอดรวยยังดังขนาดนี้ เกือบสิบ่ 40 ล้านแล้วบ่
กานต์ชัย ฮะ เสียเงินในบัญชีแน่นอน
แม่น จังได๋อ้ายกานต์ชัยเสียเงินในบัญชีอีหลี
ต้องเสีย งานนี้ต้องเสีย
บ่ต่ำกว่าแสนน่ะ เพราะว่าทองตอนนี้ 37,500 ครับ
ทองขึ้น
บักคักเลย แล้วเพิ่นบอกแล้วว่า ถ้า 1 วัน 2 ล้านวิวแล้วติด 1 มาแรง เสียแน่นอนให้อีหล่า 3 บาท แฟนคลับ FC ซอยกันตั๋ว
ซอยกันตั๋ว
ซอยกันตั๋ว ซอยกันดันยอดวิว ซอยกันดันยอดกดไลค์กดแชร์ตั๋ว คอมเมนต์มานำแน่ คอมเมนต์ว่าจั่งใดติ บ่อยากเชื่อ บักตันนี่นะ บักตันนี่ติ คนในวงสาวน้อยนี่ติ แต่งเพลงได้ขนาดนี้
อาจารย์ตัน อาจารย์ตัน ผู้ใดอาจารย์ตัน
แสดงว่ามีประสบการณ์
นี่แหละ
โอ้ อาจารย์ตัน
ว่าเฒ่าแล้วนะ อาจารย์ตันน่ะ
เอ้ย อาจารย์ อาจารย์นึกว่าเฒ่าแล้ว
โอ้ย ต่อไปเดี๋ยวพ่อจะไปเอิ้นลูกได้ มันต่อไปพ่อจะเอิ้นว่า อาจารย์ครับ
โอ้ย อย่าว่า
พ่อฝากเนื้อฝากตัวอาจารย์ด้วยนะครับ จะให้เดินทาง พ่อเดินทางไปไหนก็ให้พ่อไปด้วยนะครับ อันไหนที่อาจารย์ตันเขียนไม่ได้ พ่อจะเขียนให้ แล้วอาจารย์ตันแค่ท่องมา พ่อเขียนเป็นลายมือพ่อ แล้วก็เก็บลิขสิทธิ์หน่อยนะครับ
แม่ไปฟังแล้ว มื้อในห้องอัดอะ ขนาดแบบเสียง มีจังไอ้ช่วงไอ้ที่ว่าตอนไอ้ที่พ่อมักช่วงนั้น เพิ่นร้องยากสุดๆ เลย เพิ่น
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน สิพาอาจารย์ตันไปฟังมาสเตอร์ สิพาเพิ่นไปมาฟังมาสเตอร์ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ